เดี๋ยวเรามาดู
นี่ครับ นี่ครับ test ตัวต่อไปนะครับอันนี้เป็นเหยื่อผิวน้ำ
เดี๋ยวมาดู action อ่ะ
เวชั่นนะครับ อะไร Frox สักอย่างครับ ของเหยื่อค่าย MIMIX สีสวยมากครับ สมจริงมาก
นะครับดู action ครับเขาก็จะประมาณนี้ครับ
นี่ครับ
ซูมไปที่เหยื่อ
เห็นไหมฮะ
นะ
เห็นไหมครับ สายดิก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 ว่ายเหมือนกบเลยครับ ว่ายมาเรื่อยๆ อันนี้เหยื่อจริง ๆ เหยื่อหมายเขื่อนนะครับ นี่ดีมาก เลาะริมริมว่ายมาเนี่ยครับ โดนแน่ อันนี้มีเวลาว่างก็เลยมา test ดูว่ากระพงจะเอาไหม
เดี๋ยวลองดู
นะครับ เดี๋ยวลองดูครับ
นะ น้ำม้วนมาเลย อุ้ย นะ
ถ้าไปติดหญ้าเมื่อกี้ไม่แน่
ไม่มีลุ้นเลย โอ้โห
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
โอ้ย
โดนแล้วครับ เป็นไงครับ
โอ้ยแล้วมันต้องโดน
โดนแล้วครับ เต็มปากครับ
โอ้ย
โดนแล้วครับ
เก็บเปล่า
โดนแล้วครับ สร้าง action โดย นา Tui Nfuu ครับ
โอ้ย ไปสวยไปสวยได้
จุบจับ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 มาหนึ่งครับ เหยื่อค่าย MIMIX ครับ กัดเขาเต็มเลยครับ โอ้โห
ตามบวนปุยปุยปุยมาหลายบ้วนแล้ว
นี่ฮะ กัดอยู่หลายทีแล้วครับ ขึ้นมาตามหลายทีแล้ว เจอแอคนี้ไม่ติดหญ้าครับ สวยๆวิ่งผ่านมาตู้มเลยครับ โอเค
มันชื่ออะไรจำ